สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเจอกันในรูปแบบใหม่นะคะ ซึ่งปกติถ้าเราเจอกันเราก็จะเห็นหน้ากันพูดคุยทักทายกันนะคะ แต่ช่วงนี้สถานการณ์ไม่ปกติเนื่องจากมีโรคระบาดนะคะ นั่นก็คือไวรัสโควิด เราเลยต้องมาเจอกันในรูปแบบนี้นะคะ งั้นเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะนักเรียน ครูผู้สอน คุณครูปานจิตรอดภัย วิชาดนตรีนาฏศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า หน่วยที่หนึ่ง เครื่องดนตรีบรรเลงจังหวะและทำทำนอง เครื่องดนตรีไทยบรรเลงจังหวะและทำทำนอง เครื่องดนตรีไทยแต่ละชนิดนะคะ นักเรียนมีรูปร่างลักษณะการใช้งาน และเสียงที่แตกต่างกันนะคะ รวมทั้งวิธีการบรรเลงที่แตกต่างกัน จึงทำให้ดนตรีไพเราะนุ่มนวล เครื่องดนตรีแต่ละชนิดมีการบรรเลงต่างกันไปตามลักษณะของเครื่องดนตรี มาดูอันแรกเลยนะคะ ก็คือเครื่องดนตรีประกอบจังหวะ เครื่องดนตรีประกอบจังหวะนะคะ ก็คือเครื่องดนตรีที่มีเสียงเฉพาะ ไม่สามารถบรรเลงเป็นตัวโน้ตได้ มาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ฉิ่ง อันนี้คือลักษณะของฉิ่งนะคะ นักเรียน ฝาก็จะเป็นสองฝานะคะ มีความหนา หน้าที่ของฉิ่งนะคะ ก็คือใช้ตีประกอบจังหวะในวงปี่พาทย์ วงเครื่องสาย แล้วก็วงมโหรี ต่อไปนะคะ ฉาบ อันนี้คือลักษณะของฉาบนะคะ นักเรียนจะสังเกตว่ามีขนาดที่แตกต่างจากฉิ่งนะคะ ขนาดที่แตกต่างกว่าก็คือนั่นคือมีขนาดที่ใหญ่กว่าส่วนแล้วก็หนากว่า อ๋อขอโทษค่ะ ใหญ่กว่าแต่บางกว่านะคะ นักเรียน หน้าที่ของฉาบก็คือใช้ตีกำกับจังหวะที่ใช้ในวงดนตรีไทย ฉาบมีสองขนาดนะคะ ก็คือมีฉาบเล็กแล้วก็ฉาบใหญ่ ต่อไปนะคะ ตะโพน อ่า มาดู อันนี้คือตะโพนนะคะ นักเรียนใช้ตีด้วยมือนะคะ ใช้ตีกำกับจังหวะหน้าทับในวงปี่พาทย์ ใช้ตีคู่กับกองทัดนะคะ อันนี้คือหน้าตาของโทนนะคะ อ่า ขอโทษที หน้าตาของตะโพนนะคะ ต่อไปกองทัดนะคะ กองทัดก็จะใช้ตีกำกับจังหวะหน้าทับเหมือนกันนะคะ ใช้ในวงปี่พาทย์ อันนี้คือหน้าตาของ กองทัดนะคะ กองทัดเนี่ยเราไม่สามารถใช้มือตีได้นะคะ เพราะว่า หน้ากองค่อนข้างจะหนา เราจะใช้ไม้สองอันนะคะ ตีเพื่อให้เกิดเสียง ต่อไปโทลมนา โทลมนานะคะ ใช้ตีจังหวะหน้าทับในวงมโหรีแล้วก็วงเครื่องสาย เอามาดูหน้าตากันนะคะว่าเป็นยังไง อ่า อันนี้ตัวนี้เรียกว่าโทนนะคะ ส่วนตัวนี้เรียกว่าลมนา จะใช้ตีสองตัวพร้อมกันเลยนะคะ ต่อไปกรับ อ่า กรับก็จะใช้ตีคู่กำกับจังหวะ ใช้ตีคู่กับฉิ่งนะคะ อันนี้คือหน้าตาของกรับนะคะ เสียงก็จะเป็นเสียงเฉพาะ ต่อไปประเภทที่สองนะคะ ก็คือเครื่องดนตรีประเภทดำเนินทำนอง อ่า มาดูว่าเครื่องดนตรีประเภทดำเนินทำนอง ก็คือเครื่องดนตรีที่บรรเลงมีเสียงสูงต่ำ หรือบรรเลงเป็นเสียงตัวโน้ต เช่น บรรเลงเป็นโดเรมีฟาโซลาทีโดนั่นเองนะคะ อ่า ชิ้นแรกเลยนะคะ ระนาดเอก นะคะ ก็จะใช้ ตีนำวงนะคะ ในวงปี่พาทย์ นี่คือหน้าตาของระนาดเอกนะคะ ต่อไประนาดทุ้ม อ่ะ อันนี้คือหน้าตาของระนาดทุ้มนะคะ อันนี้ไม้ตีระนาดนะคะ ใช้ตีดำเนินทำนอง ที่ล้อขัดกับระนาดเอก ฆ้องวงใหญ่ ฆ้องวงใหญ่ใช้ตีในวงปี่พาทย์ทำหน้าที่ดำเนินเนื้อร้องเพื่อเป็นหลักของวง อ่ะ มาดูหน้าตาของฆ้องวงใหญ่นะคะ อ่ะ อันนี้ อันนี้เราเรียกว่าลูกฆ้องนะคะ ลูกฆ้อง เวลานักเรียนจะเล่น นักเรียนจะต้องเข้ามานั่งตรงกลางของฆ้องนะคะ เพื่อบรรเลง ต่อไปฆ้องวงเล็ก ใช้ตีสอดแทรกทำนองไปกับฆ้องวงใหญ่ อ่ะ หน้าตาคล้ายๆกันนะคะ แต่จะมีขนาดที่แตกต่างกัน นักเรียนดูจากลูกฆ้องนะคะ เมื่อกี้ฆ้องวงใหญ่ ลูกฆ้องจะใหญ่ นะคะ ส่วนฆ้องวงเล็กก็จะมีขนาดของลูกฆ้องที่เล็กลงมา แต่วิธีการเหมือนกันเลยนะคะ วิธีการบรรเลง คือผู้บรรเลงจะต้องเข้ามานั่งตรงกลางตรงนี้นะคะ ปี่ใน อ่า อันนี้คือหน้าตาของปี่ในนะคะ ปี่ในจะใช้เป่าขึ้นเพลงร่วมกับระนาดเอก ตรงนี้นะคะเราเรียกว่า ลิ้นปี่นะคะ ลิ้นของปี่ ต่อไปปี่นอก ใช้เป่าสอดแทรกทำนองเพลงในระดับเสียงสูง อ่า อันนี้คือหน้าตาของปี่นอกนะคะ นักเรียน อ่ะ มีลิ้นของปี่เหมือนกันนะคะ ต่อไปขลุ่ยเพียงอนะคะ ใช้เป่าเป็นหลักเทียบเสียงในวงเครื่องสาย มาดูหน้าตากันนะคะ เป็นยังไง อันนี้คือลักษณะ หน้าตารูปร่างของขลุ่ยเพียงอ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าอันเนี้ย จะไม่มี ลิ้นเสียบเหมือนกับ ปี่นะคะ ต่อไปขลุ่ยหลิบ ใช้เป่าคู่กับขลุ่ยเพียงอในวงเครื่องสายเครื่องคู่นะคะ อ่า อันนี้หน้าตาของขลุ่ยหลิบนะคะ ก็จะคล้ายๆกับขลุ่ยเพียงอเพียงแต่มีเสียงที่แตกต่างกันออกไปเท่านั้นเอง ต่อไปนะคะ ซอด้วง ซอด้วงใช้บรรเลงในวงเครื่องสายและวงมโหรีมีหน้าที่เป็นผู้นำวงนะคะ อันนี้หน้าตาของซอด้วงนะคะ นักเรียน อ่า นักเรียนสังเกตนะคะ ตรง ตรงเนี้ยเราเรียกว่ากะโหลกซอนะคะ กะโหลกซอ ถ้าลักษณะของกะโหลกซอด้วงก็จะเป็นคล้ายๆกลวยหรือแก้วน้ำนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ ส่วนตรงนี้นะคะ เห็นยาวลงมาเนี่ย เราเรียกว่า คันชักนะคะ ต่อไปซออู้ อ่า ซออู้ใช้บรรเลงหยอกล้อยั่วเย้าไปกับทำนองเพลงนะคะ นั่นก็คือบรรเลงไปพร้อมกับซอด้วงนั่นเองนะคะ อันนี้คือลักษณะของซออู้ อ่า นักเรียนมาดูเห็นไหม กะโหลกซอจะแตกต่างกันนะคะ เสียงก็จะต่างกันด้วย อันนี้กะโหลกซอตรงเนี้ยคล้ายๆ อ่า ไม่ใช่คล้าย เราทำมาจาก กะลามะพร้าวนะคะ แต่จะมีคันชักเหมือนกันเลยนะคะ คันชักเหมือนกันเลย ต่อไปนะคะ ซอสามสาย อันนี้ใช้บรรเลงในวงมโหรี คอเสียงกับผู้ขับร้อง อ่ะ มาดูหน้าตากัน นี่ลักษณะของซอสามสายนะคะ ก็จะมีสายด้วยกันทั้งหมดสามสายเหมือนชื่อเลย แต่นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าทำไมถึงไม่มีคันชัก คันชักของซอสามสายเนี่ยจะอยู่นอกตัวเครื่องนะคะ ไม่เหมือนกับ ซอด้วงแล้วก็ซออู้ ต่อไปซอสามสายหลิบ อันนี้ใช้บรรเลงในวงมโหรี สอดแทรกทำนองเพลงเสียงสูง อ่ะมาดูหน้าตา อ่ะทีนี้นักเรียนเห็นแล้วคันชักเห็นไหมคะ คันชักจะอยู่ด้านนอกนะคะ อันนี้ ขนาดจะเล็กกว่าซอสามสายเมื่อกี้นะคะ อันนี้ซอสามสายหลิบนะคะ เป็นไงคะนักเรียน เครื่องดนตรีที่ใช้ ทำจังหวะและทำทำนอง นักเรียนพอจะทราบกันบ้างแล้วนะคะ เอาแบบจำง่ายๆเลยนะคะ เครื่องดนตรีชิ้นไหนก็แล้วแต่ที่เราไม่สามารถนะคะ บรรเลงออกมาเป็นตัวโน้ตได้ มีเฉพาะเสียงเฉพาะ เช่นเสียงชิงอย่างเงี้ยนะคะ เสียงกลับอย่างเงี้ย เราเรียกเครื่องดนตรีพวกนี้ว่าเครื่องทำจังหวะ ส่วนเครื่องดนตรีที่ใช้ทำทำนองก็คือเครื่องดนตรีที่สามารถบรรเลงเป็นเสียงตัวโน้ตได้ เช่น ระนาดเอก ระนาดทุ้ม คือสามารถบรรเลงได้ตั้งแต่โดต่ำถึงโดสูงเลยนะคะ อ่า นักเรียนพอเข้าใจแล้วนะ เดี๋ยวนักเรียนมาทำแบบฝึกหัดตามคุณครูเลยนะคะ นั่นก็คือให้นักเรียนเขียนแผนผังเครื่องดนตรีไทย ที่ใช้ทำจังหวะและทำทำนอง พอจะทำกันได้ไหมคะ อ่า ถ้าทำได้ก็ลงมือทำเลยนะคะ นักเรียน ค่ะ สำหรับคาบเรียนนี้ คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคาบเรียนหน้านะคะ